มา เก็บมอนเบอรี่หลังบ้านกันนี่โอ้ยคูเปอร์เอาแต่ลูกสีอันนี้นะ
เออก็ดำ
สีม่วงนะลูกดำๆน่ะอร่อย
ก็ดำเต็ม ดำเต็มกระถางเลย
หวาน
หวานเจี๊ยบครับ
หวานอร่อยธรรมชาติมากเลยนี่
ปลูกมะม่วงหิมพานต์กินยังจะดีกว่า
อืม อุ้ย ปลูกอะไรก็ได้หมดแหละ เอ้า ไหนแก้วนะ
ดำปี
เก็บเลยเก็บเลย
นี่
เยอะมาก
ไอ้ด้านล่างนี่มันจะดำเยอะ
มันมีประโยชน์ไหนวิตามินซีเยอะอยู่นะ
เออ ที่เบอร์รี่ของต่างประเทศนะมัน มันเอาไปกินได้เฮ้ยมันเอาไปชงชา
อะไร ครับ
ครับ
โอเค
ได้เยอะมากเลย
คูเปอร์ไม่กินก็ไปฝากป้าฝากลุง ลุงละป้าเพชร
กินอยู่นะหวานมากเลย
หวานใช่ไหมอะ
ใช่
ดูเขาเก็บมอนเบอรี่ครับทุกคน
เบาหวานจะไม่ เบาหวานจะไม่ขึ้นเหรอ ถ้าเต็มอันนี้แล้วก็ต่อมาใส่ถุงครับ
อ่ะอ่ะเก็บเก็บเก็บ
ไม่ยังไม่พอหรอกแค่นี้
เก็บให้หมดเลยนี่
ใช่เก็บหมดต้นลูกดำๆแต่อย่าเอาอันที่มันแห้งแล้วนะ มันไม่อร่อย
โอ้จนจะร่วงโรย <laughs> มือก็เป็นสีม่วง
ใช่ม่วงหมดโอ้